สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมา unbox กล่องสุ่ม Power Puffgirl กัน นี่นะคะ
นี่นะเอาไปเริ่มเลยค่ะ
หนูอยากได้ตัวนี้ตัวสีเขียว
โอเคค่ะ
คุณคิดว่าฉันไม่พยายามบอกงั้นเหรอ เขาอาจจะเบื่อของเก่า
โอ้โห
แกะยากมากเลย
แต่ไม่จริงจัง
ดึงแรงๆเลยค่ะ ดึงไปเลยค่ะ
ฉันเองก็ผิด
เอา ขาดเลย
ดึงให้ขาดไปเลยไม่เป็นไรค่ะ ทำไมนานจัง เอาเร็วๆโอเค โอเค
แกะยากจัง
เออทำไมแกะยากจัง โอเค
แกะไม่ได้
โอเคค่ะ ได้ยัง
เดี๋ยวแกะได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเคค่ะกล่องพังหมดเลย
ได้แล้วค่ะ
โอเคจ้า เอาเลย
แกะยากมากแกะได้แล้วในที่สุดมีการ์ดไหมอะแม่
ไม่ต้องดูอ่ะห้ามแอบดูการ์ด โอเค
คืออะไร
โอเคเลยค่ะ
แกะดู แกะดูเลยนะ ได้เจออะไรนะ อ้าวได้สีฟ้า
โชว์ก่อนโชว์ก่อนค่ะ ได้ตัวที่แม่อยากได้